จะสตาร์ทแล้วนะครับ ฟังเสียง การสตาร์ทเครื่องยนต์ของเรานะครับ นี่ผมชอบเสียงสตาร์ทมากเลยครับสุดยอด เอาขึ้นเลยขึ้นเลยเด็กๆขึ้นเลย นี่ครับเครื่องยนต์ที่พาเรามา วันนี้
มันไม่มีสัญญาณ
นั่งรถตุ๊กๆเข้าป่ากันนะครับ
หัวสั่นนกก่อน
เป็นอะไรที่ หัวสันนคร
สั่นแก๊กแก๊ก นะครับ นี่ครับยกนี้ครับเรามากับเจ้า RT 100ครับ ดูครับคูโบต้าครับดีเซล RT 100ดูครับ เข้าป่าครับป่าลึกด้วยครับวันนี้ ดูครับดูทางครับทาง นี่ครับสบายครับวันนี้ ดูครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ ดูครับบรรยากาศสองข้างทางครับ ดูครับตอนนี้ เครื่องยนต์เราสบายสบายครับ นี่ครับดูครับพละกำลัง เหลือๆครับ อันนี้ใช้งานที่ถูกวิธีนะครับผม นี่ครับ การใช้งานที่ถูกต้องนะครับดูครับ ดูครับรถเก่า นี่ครับคันนี้นะ
ห้ามก้มนะครับจะไม่ได้บุญ
ดูครับไปแล้วครับ ดูทางเป็นตอนนี้กำลังขึ้นนะครับ ทางขึ้นนิดนึงครับ ดูครับ ไปแล้วครับ รอชะลอนะครับตอนนี้ทิ้งห่างนิดนึงครับเพราะเป็นการปีนก้อนหินนะครับดูครับ นี่ครับ ปีนก้อนหินนะครับ
หนีบมือชิบหายพี่ระวังนี้หนีบมือ
นี่ครับ นี่ครับไปได้ครับสบายสบายครับ ชิวๆครับ นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับ อันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นำทางเข้ามานะครับเราเลยเข้ามาได้นะครับ ก็เสียงเครื่องยนต์อาจจะดังไปบ้างนะครับนะครับต้องเข้าใจนะครับ
สูบเดียว
สูบเดียวครับ สูบเดียวก็เสียวได้ครับผม ไม้ ระวังระวังไม้โอเค
ออกกำลังเข้าป่าวันนี้มีสัญญาณ
ลองไม้ลองไม้นะครับลองไม้ ลองไม้
ป่านี่เราอยู่ที่ป่าอะไรครับพี่
ตาพยา
ตาพยา
นี่ก็ทีมงานนะครับนั่งประโยคเคโลเคลกันอยู่ครับ
ไขมันละลายแล้วมาเบิร์นไขมันครับ
รถมอเตอร์ไซค์ด้านหลังเป็นมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่มาเก็บเห็ดนะครับหาของป่า
ครับ
นี่เลย
ถ้ารถเข้าลึกขนาดเนี้ยไม่ไกลหรอกเพราะผมจอดตรงนู่นไง
อันนี้แสดงว่าเขาเข้ามาให้
เขาลึกได้นะเขาไม่อยากให้นั่น นี่ครับ เราดูรถเราต่อดีกว่า โอ้โห โอ้
สมัยโบราณเราอาจจะมา ตอกหินอยู่แถวนี้ก็ได้ ใครยังไม่รู้นะ
รถแรงนะ
คนอื่นเขาไม่เข้าไปแล้วเราเข้าไปก่อน
คนอื่นก็ยอมแพ้แล้ว
น้ำ น้ำ ไปครับ ดูทางครับโอ้โห
โอ้ดูทางไกลอย่างนี้ดูสิครับ
รถเราเลย
จะเกียร์อะไรดูนะครับถอยไหม
ครับ
ถอยนะ
ไป
เอา ไป เอาขยมแล้ว เอาช่วยกันขยมครับ เอาขยมเลย
หมดแรงวะ
แรงหมด
ครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ โอ้ยโอ้ย
นิ่งๆเดี๋ยวรถจะไหล
ห่างๆหน่อย น้ำ
โอ้ โอเคครับ นี่ถอยก่อนนี่ถอย
นิ่งๆจะมาอยู่ใกล้
ขึ้นกันแล้วนะครับดูว่า เราจะพาเรากลับถึงบ้านไหมรถตรงนี้ติดลมนะครับ
ระวังครับระวังฝั่งนั้นนะ
พลิ้วอยู่พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
ต้องโยกไหม
ก่อน
อ๋อ ตรงนี้แหละครับตรงที่เราจะลุ้นนะครับ ต้องพุ่งเลยครับพุ่งเลยครับ โอ้ ได้ไหมได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โหลุ้นกันไป ได้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไม่ธรรมดาครับผม เครื่องยนต์ RT 100ของเราเฮ้ย
โอ้มีอะไรมันก็
ทีมงานครับทีมงาน
ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
หมดสภาพแล้วครับทีมงานหน้าไหม้
โอ้
หมดแล้วหมดแล้วนะครับตอนนี้
หมดแล้วครับหมดแรงแล้วครับ เต็มที่แล้วครับ
เราก็เดินทางกันต่อนะครับก็ เดินทางกลับเข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ถอนตัวแล้ว
จริงๆเราเดิน ไปฝั่งซ้ายมือเดินไปตรงไหนก็เจอหน้าผาทั้งนั้นแหละ
ใช่
มันก็สุดแนวหน้าผาแนวภูเขานะครับ
มันแบบ ปุ่มเลยอะ
ก่อนก็ดงใหญ่แล้ว โอ้
ไปกันต่อครับ ดูรถคันอื่นนะครับที่ตามเรามานะครับ เรามาดูนะครับว่ารถที่เรานั่งมาเมื่อกี้นะครับจะข้ามขอนไม้ขอนนี้ได้หรือเปล่านะครับ รอลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอามาแล้วครับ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 นี่ไงนี่เลยครับเอ้า ยังวะ นึกว่าจะข้ามขอนไม้โอ้ย นี่ครับ ยังคงประทับใจเครื่องยนต์ของเราอยู่นะครับ กับทางลาดยางนะครับ ลาดยางแบบผุๆแล้ว นี่
แค่เป็นแค่ร่องเขาเลยเนาะ
ส่งถึงที่หมายนะครับ รถก็ไปจากเราไปแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบายต้องขอบคุณลืมขอบคุณเลยลุงรีบไปมากเลยครับ
ไปเร็วมาก
ครับ